มันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้นายทหารของฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ต้องมาไล่ล่ากันหลังสงครามจบ สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Seraphim Falls ปี 2006 เป็นเรื่องราวของคาเวอร์ อดีตผู้พันทหารฝ่ายใต้ ออกไล่ล่าตัวกีเดียน อดีตนายทหารฝ่ายเหนือแบบกัดไม่ปล่อย หนังเรื่องนี้ได้เพียร์ส บรอสแนมและเลียมนีสันมาแสดงนำ ส่วนสาเหตุการไล่ล่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ ในปี 1868 ท่ามกลางป่าลึกอันเหน็บหนาวที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ บนเทือกเขาลูบี้ทางตอนเหนือของรัฐเนวาดา นิ้วมือที่เกือบแข็งของกีเดียน พยายามก่อกองไฟขึ้นด้วยความทรมานจากความหนาว และในที่สุดมันก็ติด กระต่ายป่าที่ล่ามาได้ถูกย่าง กลิ่นของมันหอมโชยไปทั่ว เจ้าดีว่าม้าของเขาที่ผูกไว้มีอาการแปลกๆ แต่กีเดียนก็ไม่ได้สนใจ กีเดียนฉีกเนื้อกระต่ายชิมชิ้นแรกก็มีเสียงปืนดังขึ้น กระสุนนัดหนึ่งวิ่งเข้าสู่แขนของเขาทำให้ต้องรีบก้มต่ำทันที ก่อนจะมีกระสุนเฉียดตัวเขาไปอีกหลายนัด กีเดียนหาที่มาของกระสุนไม่ได้ เขาหยิบได้เพียงกระเป๋าที่ใส่มีดคู่ใจแล้วรีบวิ่งลงจากเขา แต่ก็ต้องล้มกลิ้งเพราะความลาดชันของพื้นที่ ซึ่งเจ้าของเสียงปืนก็คือกลุ่มของพันเอกคาเวอร์ อดีตเจ้าหน้าที่พันธมิตรฝ่ายใต้ พร้อมด้วยโป๊ป เฮย์ พาสันและเดอะคิด คาเวอร์ว่าจ้างทั้งหมดนี้มาเพื่อไล่ล่ากีเดียน คาเวอร์มาที่กองไฟที่กีเดียนก่อเอาไว้ เขาคงโดนยิงและได้รับบาดเจ็บ ส่วนม้าก็เตลิดหนีไป รอยเลือดบนหิมะคงจะพาไปถึงตัวกีเดียนได้ในไม่ช้า ทางด้านกีเดียนที่ไหลลงมาถึงตีนเขา เขาใช้ต้นไม้ใหญ่ที่ล้มพาดลำธารเพื่อพาตัวเองข้ามไป แต่ก็พลาดและตกไหลไปตามสายน้ำที่เชี่ยวกราก สายน้ำพัดพาเขาไปไกลจากกลุ่มคาเวอร์พอสมควร เมื่อขึ้นจากน้ำได้ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆ คาเวอร์และพวกตามรอยลงมาจนถึงลำธาร เฮเป็นนักตามรอยที่หาตัวจับยาก เขารู้กีเดียนคงไหลไปที่น้ำตก เพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีร่องรอย และตอนนี้ทางด้านล่างของน้ำตก กีเดียนใช้วิธีลากกิ่งไม้เพื่อลบรอยเท้า ในสภาพที่เปียกไปทั้งตัวและอากาศที่ติดลบ เขาก่อไฟขึ้นอีกครั้งโดยใช้ดินปืนจากลูกกระสุนเป็นเชื้อเพลิง และใช้มีดคู่ใจในการเอากระสุนออก มันสร้างความเจ็บปวดจนหมดสติไปชั่วครู่ เขาฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตที่สุดแสนเจ็บปวด ในนั้นมีภาพกองทหารและไฟที่กำลังลุกไหม้ ทางด้านคาเวอร์ โป๊ปได้กลิ่นควันไฟลอยมา จึงรีบพาทุกคนไป แต่ก็พบเพียงกองไฟที่เพิ่งมอด ซึ่งไฟกองนี้กีเดียนจุดหลอกเอาไว้ เพราะเขาไปอยู่กองไฟอีกที่หนึ่ง และตื่นขึ้นเพราะเสียงฝีเท้าของม้าที่ใกล้เข้ามา กีเดียนลุกขึ้นวิ่งไปรอบๆซ้ำทางเดิมเพื่อสร้างรอยเท้า ก่อนจะเดินไปอีกทางหนึ่งโดยใช้กิ่งไม้ลบร่องรอย แล้วแข็งใจปีนขึ้นต้นไม้สูงใหญ่ ซึ่งมันน่าจะให้ที่หลบได้ ทันทีที่เห็นคาเวอร์รู้ว่ากีเดียนเดินย้อนรอยเพื่อให้เขาสับสน คาเวอร์สั่งแยกกันออกหาโดยให้พาสันรออยู่ที่นี่ ทุกคนเจอปัญหาเดียวกัน คือจู่ๆรอยเท้าที่กำลังตามก็หายไป โป๊ปตามรอยมาถึงต้นไม้ใหญ่รอยเท้าสิ้นสุดที่นี่และมีเลือดหยดลงมา เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปกีเดียนที่รออยู่แล้วปล่อยมีดทันที ด้วยความใหญ่และหนักของมีดมันปักเข้าที่กลางหน้าผากของโป๊ปทำให้เขาตายทันทีด้วยความเงียบ จากนั้นกีเดียนตกจากต้นไม้แต่ก็ลงมาบนตัวของโป๊ปเขาเอาปืนและผ่าท้องของโป๊ปเพื่อทำบางอย่าง คาเวอร์มาถึงกองไฟที่สองเขาเป่าปากเรียกทุกคนมารวมกัน และก็ได้รู้ว่าโป๊ปหายไป คาเวอร์สั่งจับเป็นกีเดียนเท่านั้น เขาจะฆ่ากีเดียนด้วยมือของตัวเอง คาเวอร์ตามมาถึงศพของโป๊ปที่ถูกผ่าท้อง ทุกคนถึงกับเบือนหน้าหนีด้วยความสยอง โดยเฉพาะเดอะคิดที่ดูจะกลัวยิ่งกว่าใคร จากนั้นทุกคนกลับไปเอาม้าและออกตามรอยต่อ กีเดียนหนีลงมาจนถึงตีนเขา ที่นี่หิมะบางตาลงและมีอากาศอุ่นขึ้น มีกระท่อมหลังหนึ่งรวมถึงคอกม้าที่อยู่ใกล้ๆ กีเดียนจะขโมยม้าเพื่อหนีต่อ แต่มีเสียงสั่งให้หยุดพร้อมกับเล็งปืนมาที่เขาจากสาวสวยคนหนึ่ง เธอชื่อว่าชาลอตและตรงนี้เองที่กีเดียนหมดแรงและล้มลง เมื่อชาลอตเห็นว่าได้รับบาดเจ็บมาจึงจะต้องช่วยเขาก่อน เธอจึงเรียกจอร์แดนผู้เป็นน้องชายมาช่วยพากีเดียนเข้าในบ้านและช่วยทำแผลให้ แล้วรอพ่อกลับมาจัดการ ทางด้านคาเวอร์และเดอะคิดพบเสื้อที่เปื้อนเลือด ทั้งหมดจึงคิดว่านี่คือเสื้อของกีเดียน เขายังมีเลือดที่ไหลอยู่ตลอดและคงไปได้ไม่ไกล แต่แท้ที่จริงแล้ว นี่คือเสื้อที่กีเดียนผ่าท้องโป๊ปแล้วเอาเลือดมาเพื่อหลอกพวกคาเวอร์ให้เสียเวลาเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ใช้เวลาในการตามรอยแล้วถึง 17 วัน คาเวอร์ยืนยันทุกคนจะได้ค่าจ้างคนละ1เหรียญต่อวัน แต่จะจ่ายก็ต่อเมื่อได้ตัวกีเดียนแล้วเท่านั้น ย้อนกลับมาที่กระท่อม เมื่อเฮนรี่พ่อของชาลอตกลับมาถึง ก็ตกลงให้กีเดียนพักหนึ่งคืนและยอมขายม้าให้ ก่อนรุ่งสางกีเดียนออกหนีต่อ และในเวลาไม่นานพวกคาเวอร์ก็มาถึง มันจับเฮนรี่เค้นถามหาตัวกีเดียน เดอะคิดไปเจอทองจำนวนหนึ่งอยู่ในถุง เฮนรี่จึงโดนอัดอย่างหนัก ชาลอตจะถูกเฮข่มขืน แต่คาเวอร์ก็ช่วยห้ามเอาไว้ จอร์แดนบอกเขาเป็นคนขโมยทองมาเอง เขาแค่อยากได้ปืนไว้ปกป้องครอบครัวเท่านั้น คาเวอร์เองก็ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายคนที่ไม่เกี่ยว จึงออกล่าตัวกีเดียนต่อโดยเอาทองไปด้วย แล้วหันมาสั่งพาสันทิ้งม้าของโป๊ปให้กับครอบครัวนี้ เพราะที่แบบนี้ใครไม่มีม้าก็เหมือนตายไปแล้ว ทางด้านกีเดียนแวะพักเหนื่อยหลังออกมาไกล ร่างกายของเขาค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เฮนรี่ให้อาหารมาพอสมควร เมื่อลองเช็คดูจึงได้รู้เจ้าเด็กจอร์แดนตัวแสบ แอบขโมยทองของเขาไปจนหมด มีเสียงม้าใกล้เข้ามา พวกของคาเวอร์นั่นเอง กีเดียนก่อกองไฟอีกครั้งเพื่อเบนความสนใจและทิ้งม้าเอาไว้ ซึ่งมันก็ได้ผลคาเวอร์มาที่กองไฟจริงๆ ทั้งหมดลงมาจากม้าแยกย้ายกันค้นหากีเดียน เมื่อเห็นม้าอยู่ที่นี่ทั้งหมดจึงปักหลักรอจนฟ้ามืด กีเดียนแอบดูอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนขึ้นลำที่ด้านหลัง คาเวอร์แอบมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว กีเดียนถามไปตรงๆว่าคาเวอร์ต้องการอะไรจากเขา ตามล่าเขาทำไม คาเวอร์ผู้ชื่อโรสหรือเซล่าเฟียฟอร์ดทำให้กีเดียนนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา และรู้ว่านี่คือผู้พันคาเวอร์ จากนั้นกีเดียนก็อาศัยความมืดวิ่งหนีหายไป วันรุ่งขึ้นกีเดียนเดินมาเห็นหมีตายเพราะติดกับดัก เขานั่งลงข้างมันและเหมือนจะคิดอะไรออก กีเดียนเอากับดักและเชือกเดินหาจุดที่เหมาะแล้วลงมือทำกับดัก ในขณะที่คาเวอร์และพวกตามรอยมาเรื่อยๆ และก็เป็นม้าของเฮเหยียบกับดัก แต่คนที่โดนกลับเป็นเดอะคิด กับดักหมีอันใหญ่พุ่งเข้าปักเต็มหน้าอกของเดอะคิด เขาร่วงลงจากม้าทันที ทุกคนลงมาดูและพยายามจะให้ความช่วยเหลือ แต่คาเวอร์กลับคิดว่ายังไงเดอะคิดก็ไม่มีทางรอดแน่ แม้จะเอากับดักออกได้ เขาจึงยิงเดอะคิดตายตรงนั้นเพื่อจะได้หายจากการทรมานต่อหน้าของพาสันที่กำลังให้ความช่วยเหลือ ส่วนกีเดียนหนีมาถึงพื้นราบแล้ว และยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ผ่านท้องทุ่งที่กว้างใหญ่ พาสันเริ่มหมดความอดทน เขาไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อตามล่าเพชฌฆาตแบบนี้ พาสันเสียคนไปแล้วสอง เพราะฉะนั้นส่วนแบ่งพวกที่ตายไปต้องเป็นของเขา ซึ่งคาเวอร์ก็ยอมโดยไม่มีเงื่อนไข ระหว่างการหลบหนีกีเดียนพบชายสามคนขี่ม้าผ่านมา ม้าแต่ละตัวมีถุงเงินของธนาคารคาสันพาดอยู่ พวกนี้น่าจะเพิ่งปล้นธนาคารมา กีเดียนขอร้องให้ปล่อยเขา ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่าแล้วก็เดินหนีไป เวอร์จินเห็นด้วยแต่ฮอลเลสไม่คิดเช่นนั้น ในเมื่อกีเดียนเห็นหน้าของพวกเขาทั้งหมดแล้วก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป หนึ่งในนั้นคือบิล เขาคุ้นหน้ากีเดียนเป็นอย่างมาก และจำได้ว่านี่คือคนของแม็กเกเกอร์ เมื่อตอนที่เขาอยู่ในสมรภูมิ กีเดียนสูญเสียลูกชายไปทั้งสองคน และในวันเดียวกัน เขาก็สังหารพวกมันกลับได้เป็นร้อยคน ฮอลเลสไม่มีทางเชื่อและเขาก็หัวเราะออกมา ใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง เขาจะฆ่าไอ้หมอนี่เอง ฮอลเลสตามมาทันและสั่งให้กีเดียนหยุด ฮอลเลสชักปืนขึ้นมาโดยไม่ฟังเสียงห้ามของกีเดียน ทันทีที่เสียงง้างนกดัง มีดจากกีเดียนก็พุ่งเข้าเต็มลำคอของฮอลเลส เขาตายทันที นั่นทำให้ตอนนี้กีเดียนมีม้าและปืนอีกครั้ง รวมถึงเงินที่ฮอลเลสเพิ่งปล้นมา พาสันนำคาเวอร์ตามรอยมาถึงศพของฮอลเลส ดูจากแผลที่คอก็รู้ว่าเป็นฝีมือของกีเดียน พาสันเอาป้ายประกาศจับโจรล่ารางวัลออกมาเช็ค ปรากฏว่านี่คือฮอลเลสหนึ่งในวายร้ายตามหมายจับ เขามีค่าหัวถึง 250 เหรียญ พาสันตัดสินใจแยกทางตรงนี้ เขาเอาเงินรางวัลค่าหัวคุ้มกว่าที่จะไปเสี่ยงกับคาเวอร์ กีเดียนเป็นเพชฌฆาตที่น่ากลัว ซึ่งมันดูจะไม่คุ้มกับค่าจ้างวันละ1ดอลลาร์ที่คาเวอร์จ่าย เมื่อกลัวเฮจะไปอีกคน คาเวอร์จึงเสนอเงินส่วนแบ่งของทุกคนให้ ซึ่งเฮก็ยอมตกลงและจะไปตามล่ากีเดียนต่อ ก่อนแยกกันคาเวอร์ยิงม้าของพาสัน เขายอมให้แยกทางได้ แต่พาสันต้องเดินไปเท่านั้น นั่นมันก็เหมือนทิ้งให้พาสันตายที่นี่ ด้วยอากาศที่ร้อนและระยะทาง 30 ไมล์กว่าจะถึงเมือง แน่นอนว่าพาสันไม่มีทางไปถึง กีเดียนผ่านขบวนของผู้แสวงบุญ แต่ก็ปฏิเสธรับความช่วยเหลือใด ๆ เมื่อมาถึงจุดที่มีการก่อสร้างทางรถไฟ ที่นี่มีแคมป์คนงานขนาดใหญ่ เขาจัดการผูกม้าไว้แล้วเข้าไปขโมยอาหารคนงานกิน แม็กหัวหน้าของที่นี่เห็นม้าที่ผูกอยู่จึงเดินมาดู ที่ตัวม้ามีสัญลักษณ์ตัว M แน่นอนมันต้องถูกขโมยมาจากในเมืองคาสัน อีกทั้งยังมีถุงเงินของธนาคาร กีเดียนจึงถูกแม็กจับตัวเอาไว้ เพราะคิดว่าเป็นคนร้ายที่ขโมยม้าของแม็กคินลี่และเงินจากธนาคารตามหมายจับ โดยมัดเขาไว้ในเต็นท์และให้ลูกน้องเฝ้า ในวันเดียวกันคาเวอร์และเฮก็ตามมาถึง และถามหากีเดียน แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากแม็ก เมื่อไม่ได้อะไรคาเวอร์ขอแค่เพียงน้ำแล้วเขาจะไป แม็กสั่งให้ลูกน้องนำทางไปเอาน้ำ แต่ระหว่างทางคาเวอร์หลบมาและตามหากีเดียนตามเต็นท์ต่างๆ ในขณะที่กีเดียนจัดการยามที่เฝ้าอยู่หนีออกมาได้โดยไม่ยาก และก็เห็นคาเวอร์ตามมาถึงที่นี่แล้ว กีเดียนค่อยๆแอบเดินมาที่คอกม้า มีคนงานเข้ามาขวางแต่ในที่สุดเขาก็ขโมยม้าหนีมาจนได้ จากนั้นคาเวอร์ออกติดตามและมาพบกลุ่มผู้แสวงบุญ พวกนั้นเชื้อเชิญให้พักผ่อนก่อน เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้มืด คาเวอร์ยินยอมจ่ายเพื่อให้ได้อาหารและที่พัก แต่เฮรู้สึกแปลกๆ เขาไม่อยากพักที่นี่ ส่วนคาเวอร์เขาไม่สนแล้วตอนนี้เขาเหนื่อยมาก ในคืนนั้นอาหารและเหล้ายาพร้อม เฮดื่มเหล้าอย่างหิวกระหาย 20 กว่าวันแล้วที่เขาไม่ได้แตะมันเลย ส่วนทางด้านกีเดียนไม่ได้กินอะไร เขาต้องนอนอย่างเดียวดายและฝันถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง คาเวอร์ก็ฝันเช่นกัน ภาพในความฝันมีขบวนทหารและบ้านหลังหนึ่งที่เพลิงกำลังลุกไหม้ มีเสียงร้องของหญิงสาวในความฝัน ทั้งคู่สะดุ้งตื่นพร้อมกัน มันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจไม่มีทางลืมของทั้งสองคน วันรุ่งขึ้นคาเวอร์และเฮออกเดินทางต่อ เฮปวดหัวมากเพราะแฮงเหล้าเขาพูดมากจนคาเวอร์ต้องใช้ปืนกำหลาบให้พูดจากับเขาดีๆหน่อย คาเวอร์เช็คกระสุนจึงรู้ว่าบาทหลวงนั้นขโมยไปหมดทำให้ตอนนี้เขาเหลือกระสุนเพียงนัดเดียวเท่านั้น ของเฮก็เช่นกัน กระสุนหายไปเกลี้ยง ทางด้านกีเดียนขี่ม้ามาในพื้นที่ที่เกือบจะเหมือนทะเลทรายโดยไม่ยอมหยุดพัก ต่างจากม้าของคาเวอร์ เมื่อคืนพวกมันได้พักและเล็มหญ้าจนอิ่ม และแล้วเจ้าม้าของกีเดียนก็ไปต่อไม่ไหว มันเดินช้าลงเรื่อยๆ และในที่สุดมันก็ล้มลง เมื่อม้าวิ่งไม่ได้ก็เหมือนมันได้ตายไปแล้ว กีเดียนใช้มีดของเขาจัดการกับเจ้าม้าให้พ้นจากความทรมาน เขานึกขอบคุณมันที่พาเขาหนีมาได้ตั้งไกล ขณะเดียวกันก็มองเห็นฝุ่นที่เกิดจากม้าวิ่ง และมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในเวลาไม่นานนักคาเวอร์และเฮก็มาถึงซากม้ากลางทุ่งกว้างที่ร้อน เฮเดินลงมาสำรวจซากม้า เครื่องในของมันกระจัดกระจายเกลื่อนอย่างน่าสยดสยอง ขณะที่กำลังคิดว่าสัตว์ชนิดไหนที่ทำแบบนี้ได้ กีเดียนก็พุ่งออกมาจากท้องม้าพร้อมกับมีดจ่อคอของเฮ กีเดียนสั่งให้คาเวอร์ลงจากหลังม้า คาเวอร์ที่เหลือกระสุนนัดเดียวก็ยอมแต่โดยดี กีเดียนสั่งเอาปืนมาให้เขา คาเวอร์ทำทีเหมือนจะส่งให้ แต่กลับยิงที่ท้องของเฮ เฮล้มลงสิ้นใจ คาเวอร์ใช้ปืนที่ไม่มีกระสุน ซึ่งกีเดียนก็ไม่รู้ สั่งให้คุกเข่าและโยนมีดทิ้ง คาเวอร์ตามล่ากีเดียนมานานมาก กีเดียนบอกเรื่องสงครามมันจบไปนานแล้ว ในตอนนั้นเขาแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น ย้อนภาพกลับไปในอดีตณ Seraphim Falls มีขบวนม้ากองใหญ่มุ่งหน้ามา คนที่เป็นผู้นำคือแม่ทัพกีเดียนฝ่ายใต้ โรสเห็นก็ออกมาไล่ทันที กีเดียนมาตามหาผู้พันคาเวอร์ เขาสั่งลูกน้องค้นหาให้ทั่ว ภายในตัวบ้านมีเด็กทารกน้อยนอนอยู่ในคอกชั้นบน ทหารนายหนึ่งซุ่มซ่ามทำตะเกียงตกพื้นแตกทำให้มีน้ำมันไหลนองพื้น เมื่อโรสไม่ยอมบอกที่ซ่อน กีเดียนสั่งเผาโรงนาทันทีและย้ำว่าบ้านไม่ต้องเผา เป็นจังหวะเดียวกับที่คาเวอร์วิ่งมาถึง แต่ไฟก็เริ่มไหม้โรงนาเยอะขึ้นเรื่อยๆ กีเดียนถามหากองทหารของคาเวอร์และปืนใหญ่ที่มี ซึ่งคาเวอร์ปล่อยทหารกลับบ้านหมดแล้วทุกคน ส่วนปืนใหญ่ระเบิดทิ้งทั้งหมดที่นอกเมืองแอตแลนตาเพราะสงครามจบไปแล้ว ไฟเริ่มโหมไหม้แรงขึ้นและมันก็ไปติดบ้านจนได้ โรสดิ้นจนหลุดและรีบวิ่งเข้าไปในบ้านด้วยความเป็นห่วงลูก โดยมีแดนนี่วิ่งตามไปติดๆ ส่วนคาเวอร์ถูกทหารหลายนายล็อกตัวเอาไว้ โรสวิ่งขึ้นไปชั้นสองในขณะที่เพลิงไหม้เกือบทั้งหลัง เพราะมีทหารทำน้ำมันหกบนพื้น กีเดียนได้แต่มองเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เขาได้รับรายงานว่าในบ้านไม่มีใครจึงสั่งเผา และก็ให้เผาเพียงแค่โรงนาเท่านั้น นั่นจึงเป็นที่มาในการตามล่าแบบกัดไม่ปล่อย กีเดียนเป็นนายทหารฝั่งสัมพันธมิตรฝ่ายใต้ ส่วนคาเวอร์อยู่กับฝ่ายเหนือที่ถูกเรียกว่ากบฏ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น กีเดียนก็ออกจากการเป็นทหารทันที ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน กีเดียนคุกเข่าพูดต่อหน้าปืนที่กำลังจ่อ ผู้ที่ถือดาบก็ต้องถูกลงโทษด้วยดาบนั้นเช่นกัน คาเวอร์ใช้ปืนตบหน้ากีเดียน แต่ก็ถูกเตะขาจนล้มลง ทั้งสองคนสู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร ในขณะที่คาเวอร์อยู่ด้านบน กีเดียนจับคอเสื้อของเขาหมุนเป็นเกลียว มันรัดคอจนคาเวอร์หายใจไม่ออก กีเดียนดึงมีดออกมากำด้ามแล้วต่อยคาเวอร์จนนิ่ง พร้อมกับบอกสงครามจบไปนานแล้วพอกันที กีเดียนขอให้ทั้งคู่แยกกันตรงนี้ สั่งคาเวอร์เดินเลียบเขาไป 40 ไมล์จะเจอเรดร็อกซิตี้ ส่วนเขาจะแยกไปอีกทาง ถ้ายังจะตามมาอีกคาเวอร์ได้ตายจริงๆแน่ แล้วกีเดียนก็เอาม้าของคาเวอร์และเฮไป แต่ก็ยังใจดีทิ้งกระติกน้ำไว้ให้ กีเดียนขี่ม้าไป ส่วนคาเวอร์ก็ยังนอนอยู่ที่เดิม เมื่อได้สติก็ยังออกตามหากีเดียนต่อ การไล่ล่าครั้งนี้เริ่มจากเทือกเขาลูบี้รัฐเนวาดาทางตอนเหนือที่แสนหนาวเหน็บ จนมาเกือบถึงชายแดนเม็กซิโกที่แห้งแล้งและร้อนระอุ กีเดียนพบโอเอซิสจึงแวะเติมน้ำ มีเสียงชาลอนสั่งให้จ่ายถ้าจะทำแบบนั้น ถ้าไม่จ่ายก็ตายเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี กีเดียนรู้สึกเซ็งที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ในเมื่อไม่มีเงินหรือทองมาแลกเปลี่ยน ชาลอนจึงขอม้าตัวสีดำ กีเดียนก็ยอมทำตามนั้นแล้วออกเดินทางต่อ ตอนนี้หนทางข้างหน้ามันช่างเหมือนนรก มันคือผืนดินที่แห้งแล้งไกลสุดตา ที่แห่งนี้ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตใดๆรอดไปได้ แต่กีเดียนตั้งใจแล้วเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ทางด้านคาเวอร์ที่เดินตามมา ก็เจอบ่อน้ำนี้และทำเหมือนที่กีเดียนทำ คือดื่มและเติมน้ำ ชาลอนออกมาเช่นเคย คาเวอร์โยนถุงใส่ทองไปให้ แล้วเอาม้าไปพร้อมกับเติมน้ำจนเต็มกระติก เพื่อตามหากีเดียนต่อ หลังเดินทางมายาวไกลกีเดียนก็เริ่มไม่ไหวทั้งคนทั้งม้า เมื่อมองไปรอบตัวมันเหมือนอยู่ในทะเลที่มองไม่เห็นฝั่ง จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาพร้อมรถม้า เธอคือมาดามหลุย เธอตามมาด้านหลังเพื่อเสนอขายเหล้าลัมที่เป็นเหมือนยาแก้ได้ทุกโรคกีเดียนปฏิเสธและมองไปอีกด้าน เห็นเงาเงาหนึ่งกำลังควบม้ามาที่เขา ซึ่งมาดามหลุยก็เห็นเช่นกัน เธอจึงเสนอกระสุนหนึ่งนัดเพื่อแลกกับม้า กีเดียนคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบตกลง ทางด้านคาเวอร์เองก็ดูจะไม่ไหวแล้วเช่นกัน เขาร่วงจากหลังม้า แต่ก็ยังพยายามลุกขึ้นเพื่อตามกีเดียน มาดามหลุยเดินมาด้านหลัง ขอแลกปืนกับน้ำที่เหลืออยู่ของคาเวอร์ และในปืนกระบอกนี้ก็มีกระสุนเพียงนัดเดียว เมื่อได้ปืนมาคาเวอร์เร่งฝีเท้าทันทีเพื่อให้ทันกีเดียน หลังเดินอยู่พักใหญ่ก็ตามมาจนทัน กีเดียนพยายามเร่งหนีแต่ขาทั้งสองข้างของเขาก็หนักจนแทบยกไม่ขึ้น เมื่อไปต่อไม่ไหวแล้วกีเดียนหยุดและหันมาเผชิญหน้า ทั้งสองห่างกันไม่เกิน 5 เมตร กีเดียนใช้โอกาสที่คาเวอร์เผลอยิงไปก่อน กระสุนพุ่งเข้าลำตัวจนคาเวอร์ล้มลง กีเดียนเดินมาหยิบปืนคาเวอร์ ซึ่งคาเวอร์ก็บอกให้ยิงเขาได้เลย เขาเองก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แต่กีเดียนกลับเอาปืนใส่มือคาเวอร์แล้วเอามาจ่อที่หน้า บอกทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของคาเวอร์ ซึ่งคาเวอร์ก็ไม่ยิงแต่เพ้อเรียกชื่อโรสก่อนจะลดปืนลง กีเดียนขอให้คาเวอร์ยกโทษให้กับเขาก่อนพยุงขึ้นมาดื่มน้ำ ทั้งคู่มองหน้ากันอยู่นาน กีเดียนดึงมีดออกมาปามันปักลงบนพื้น แล้วพาคาเวอร์เดินไปให้พ้นเขตทะเลทราย โดยแยกกันเดินไปคนละทาง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่จะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วหนังก็จบลงครับคำว่าสงครามไม่เคยมีผลดี เพราะมีแต่ความสูญเสียทั้งสองฝ่าย อย่างเช่นครั้งนี้ก็ไล่ล่ากันตั้งแต่ทางตอนเหนือที่สุดหนาวเหน็บ มาจนถึงเขตทะเลทรายที่สุดแสนจะแล้งและร้อน แต่ในที่สุดก็คิดได้ว่าไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากการแก้แค้น หนังเรื่องนี้คว้าคะแนนจาก IMDb ไป 6.6 และจากเว็บมะเขือเผา 57% ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ